คณะรัฐมนตรีของผู้นำหญิงคนที่สองของประเทศที่ถูกปรามาสเป็นครม.สืบสันดานหรือครม.สายโลหิตนั้นพบลูกนักการเมืองดังระดับบิ๊กและซุปเปอร์บิ๊กทั้งสิ้นสิบรายคนแรกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรคนรุ่นใหม่วัยยังไม่ถึงสี่สิบปีแต่บายพาสขึ้นสู่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดและนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองต่อจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบแปดโดยอุ๊งอิ๊งเป็นลูกสาวคนเล็กของทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบสามและคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรคนที่สองนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังลูกชายคนโปรดสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตรองนายกรัฐมนตรีอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อธรรมอดีตสสเชียงใหม่เขตห้าและอดีตแกนนำกลุ่มสิบหกต่อมาคนที่สามนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลูกสาวนิสิตสินธุไพรอดีตสสร้อยเอ็ดอดีตแกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการส่วนมารดาเอ็มออนสินธุไพรอดีตสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยคนที่สี่นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาลูกชายป๋าเหนาะเสนาะเทียนทองเจ้าพ่อวังน้ำเย็นมือปั้นนายกเมืองไทยอดีตสสอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนที่ห้านางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมลูกสาวกำนันป้อเจ้าพ่อเมืองโคราชวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกับนางยลดานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาคนที่หกเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นลูกชายของปู่จิ้นชวรัตน์ชาญวีรกูลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรักษาการนายกรัฐมนตรีนอกจากนี้ชวรัตน์ยังเป็นผู้ก่อสร้างบริษัทชิโนไทย เอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชั่นจำกัดมหาชนคนที่เจ็ดนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นลูกสาวของชาดาไทยเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในรัฐบาลเศรษฐาทวีสินสสอุทัยธานีเขตสองและรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอดีตนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีโดยชาดามีชื่อเสียงโด่งดังในทางการเมืองจากการได้รับมอบหมายจากเสี่ยหนูให้เข้ามาปราบปรามมาเฟียผู้มีอิทธิพลและชาดายังเคยอภิปรายในสภาดุเดือดซัดพรรคคนรุ่นใหม่หยุดอ้างสิบสี่ล้านเสียงแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองคนที่แปดพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเขาเป็นลูกชายของชัยชิดชอบอดีตประธานสภาและประธานรัฐสภาและเพิ่มพูนเป็นน้องของเนวินชิดชอบผู้นำจิตวิญญาณพรรคภูมิใจไทยนอกจากนี้ยังมีคนในตระกูลชิดชอบที่เล่นการเมืองอีกหลายคนเช่นน้องชายเนวินชื่อศักดิ์สยามอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและชัยชนกชิดชอบบุตรชายคนโตของเนวินปัจจุบันเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยจ่อนั่งรัฐมนตรีในปีหน้า สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด คนที่ เก้า นายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นลูกชายบรรหารศิลปะอาชา อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด และอดีตรัฐมนตรี ห้า กระทรวง คนที่ สิบ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นลูกชายของพรเทพเตชะไพบูลย์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม กับนางศรีสกุลพร้อมพันธ์ และเป็นลูกเลี้ยงของกำนันสุเทพ อดีตรองนายกและอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง อย่างไรก็ตามต้องเกาะติดการทำงานของสิบลูกนักการเมืองดังเหล่านี้ ว่าจะเป็นลูกไม้ที่หล่นใต้ต้น เป็นเสนาบดีมีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกับรุ่นพ่อ ที่เคยฝากฝีไม้ลายมือไว้เมื่อครั้งอดีตได้หรือไม่ กาลเวลาจะเป็นข้อพิสูจน์ว่าจะเป็นเพชรแท้หรือโคลนตมนั่นเอง